ในจักรวาล Dark Knight Trilogy นี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในจักรวาลที่มีความสมจริงมากที่สุดตามสไตล์คริสโตเฟอร์โนแลนซึ่งเมื่อเอามาลองถอดองค์ประกอบแล้วรายละเอียดดู เราก็จะพบว่าในหลาย ๆ ส่วน มันก็จะมีความคล้ายกับแฟรนไชส์นิยาย 007 ที่ทางโนแลนชื่นชอบแบบสุด ๆ อีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวขององค์ประกอบที่ The Dark Knight Trilogy เอามาจาก James Bond ว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ รวมไปถึงองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง อาจจะยกตัวอย่างมาจากภาพยนตร์ 007 ในยุคหลัง แม้ว่าภาพยนตร์ใน Dark Knight Trilogy บางภาคจะออกฉายก่อนหรือไล่เลี่ยกัน เพื่อง่ายต่อการเปรียบเทียบให้เห็นภาพ โดยหากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ตัวร้ายที่พิกลพิการหรือมีแผลเป็น หากสังเกตใน The Dark Knight Trilogy เราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนว่าตัวร้ายแต่ละตัวจะถือว่ามีความสมจริง และสามารถมีอยู่ในโลกจริง ๆ ของเราได้อย่างแน่นอน เพราะคนที่จะดูแฟนตาซีที่สุดนั้น ก็จะยังเป็นแค่สแกร์โครที่ใช้แก๊สหลอนประสาทเป็นอาวุธเท่านั้นเอง และถ้าหากสังเกตดีๆ ในภาคต่ออย่างภาคที่ 2 และ 3 ทั้งโจ๊กเกอร์ เบน และทูเฟสก็จะล้วนเป็นตัวร้ายที่มีความพิกลพิการทั้งจากร่างกายและจิตใจไปจนถึงมีแผลเป็นสุดสยองบนใบหน้าแบบร้ายแรง และเห็นได้ชัดอยู่เสมอๆ ซึ่งมันก็จะไม่ต่างจากวายร้ายของภาพยนตร์ James Bond แต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นเลอเชฟจากคาสิโนโรยัลที่มีแผลเป็นตรงตา เอิร์นซาฟโรโบเฟลจากทุกฉบับที่จะมีแผลเป็นและตาที่บอดอยู่เสมอๆ หรือจะเป็นราอูซิลวาจากสกายฟอลปี 2012 ที่นี่ก็จะเป็นตัวร้ายอีกคน ซึ่งใบหน้าของเขามีแต่ร่องรอยความพิกลพิการปรากฏออกมาเต็มไปหมด การเลือกตัวร้ายที่เข้าถึงได้ แต่ก็ยังมีความแปลกประหลาดจึงถือว่าเป็นไอเดียที่ทางคริสโตเฟอร์โนแลนจะต้องหาทางยึดโยงมาจาก 007 บ้างอย่างแน่นอน
Do you want my opinion? You need to lighten up.
ฉากไฮแจ็คเครื่องบินจาก The Dark Knight Rises หากย้อนไปในฉากเปิดเรื่องของ The Dark Knight Rises นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในฉากการเปิดเรื่องด้วยวายร้ายที่มีคุณภาพ ไม่แพ้กับฉากเปิดตัวของโจ๊กเกอร์ใน The Dark Knight จากปี 2008 เลย เพราะมันจะทำให้การนำเสนอเรื่องราวของตัวร้ายอย่างเบนที่วางแผนเข้าปล้นเครื่องบินของพวก CIA แบบกลางอากาศ โดยการให้ลูกน้องของตัวเองขับเครื่องบินมาเทียบ แล้วค่อยๆบุกเข้ามา ก่อนจะคว้าตัวเป้าหมายที่ต้องการ แล้วระเบิดเครื่องบินพร้อมกับปล่อยซากของมันลงไป ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นฉากที่เรียกได้ว่าลุ้นระทึกและมีความสมจริงเอามากๆ เนื่องจากคริสโตเฟอร์โนแลนจะทำการถ่ายทำฉากดังกล่าวโดยการใช้ practical effect อย่างการใช้เครื่องบินจริง และมีการใช้นักแสดงประกอบโหนเข้าไปในเครื่อง โดยแทบจะไม่มีการพึ่ง CGI เลย ยกเว้นจังหวะที่เครื่องบินพลิกคว่ำและปีกหลุดออกไปแล้ว เราจึงสามารถสัมผัสได้ถึงความสมจริง และความดิบของฉากนี้ได้แบบชัดเจน ซึ่งหลายๆคนก็ได้คาดเดาว่าทางโนแลนน่าจะได้รับแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อย มาจาก 007 ภาค License to Kill ปี 1989 ในยุคของทิโมธี ดอลตันอย่างแน่นอน อย่างฉากที่ James Bond จะโหนตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ และเอาตะขอไปเกี่ยวกับเครื่องบินของพ่อค้ายา ซึ่งในฉากนี้เครื่องบินก็จะพลิกดิ่งเหมือนกับ The Dark Knight Rises อีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นการใช้แรงบันดาลใจมาแบบช็อตต่อช็อตเลยทีเดียว การใช้ stunt จริงๆ เล่นฉากเสี่ยงตาย แต่ก็ยังมี safety รองรับ หากสำรวจไปที่ภาพยนตร์ The Dark Knight ทั้ง 3 ภาค เราจะพบได้อยู่ตลอดว่าในหลาย ๆ ฉากทางคริสโตเฟอร์โนแลนก็จะถือว่ามีความกล้าพอที่จะถ่ายทำแบบเสี่ยงตายให้นักแสดงและ stunt ลงไปเล่นในฉากจริง ๆ อยู่ตลอด เช่นฉากสำคัญใน Batman Begins ที่ตัวรัสอัลกูกำลังจะตกหน้าผา แต่บรูซเวนจะสไลด์ตัวเข้าไปช่วยไว้ได้ทัน หรือจะเป็นฉากใน The Dark Knight จากปี 2008 ก็จะยังมีฉากที่ stunt ซึ่งเล่นเป็นแบทแมนต้องโหนสลิงจากลานจอดรถชั้นบน ลงมาหยุดรถตู้ของสแกร์โครก็ยังมีมาแล้ว แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามในฉากเหล่านั้น ทางโนแลนก็จะมี safety รักษาความปลอดภัยให้กับนักแสดงอยู่เสมอๆ อย่างฉากทั้งสองที่เรายกตัวอย่างมาเป็นต้น ด้วยเหตุผลที่ทางโนแลนต้องการที่จะให้มีนักแสดงลงไปเสี่ยงแบบจริงๆ ก็จะเพื่อเป็นการทำให้ผู้ชม รู้สึกผูกพัน และลุ้นไปกับชะตากรรมของตัวละคร มากกว่าจะใช้หุ่นปลอมหรือ CGI ปั้นคนขึ้นมา ซึ่งมันจะถือว่าเป็นแนวคิดเดียวกันกับที่แฟรนไชส์ 007 ซึ่งเขาชื่นชอบ มักจะทำอยู่ตลอด เพราะในยุคก่อนๆส่วนใหญ่นักแสดงและ stunt ก็จะต้องลงไปแสดงเองทั้งหมด แม้ว่าจะเป็นฉากโหนตัวกลางอากาศบนเครื่องบิน หรือการกระโดดลงมาจากที่สูงก็ตาม และแม้ว่าจะมี safety หลาย ๆ อย่างช่วย แต่มันก็ยังถือว่าอันตราย และน่าหวาดเสียวอยู่ดี จนผู้ชมนั้นอดที่จะลุ้นตามไปได้แบบไม่ยาก Skyhook จาก The Dark Knight ใน The Dark Knight หนึ่งในฉากที่ทำให้ผู้ชมตื่นตาตื่นใจมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นภารกิจในฮ่องกงของแบทแมน เพราะเขาจะต้องหาทางเดินทางไปพาตัวนักธุรกิจใหญ่อย่างเหลากลับมาที่กอตแทมให้ได้ เนื่องจากนักธุรกิจรายนี้ดันหัวหมอหนีออกไปนอกเขตกฎหมายของเมือง และยังชะล่าใจว่าแบทแมนจะไม่สามารถตามมาได้อีกด้วย โดยข้อจำกัดและความท้าทายในภารกิจการชิงตัวของแบทแมนในครั้งนี้ ก็จะเป็นการพาตัวเหลาออกมาจากตึกที่เต็มไปด้วยระบบรักษาความปลอดภัยยังไงก็ได้ เพื่อไม่ให้ติดปัญหากับตำรวจที่เข้ามาล้อมตึกด้านล่าง แบทแมนจึงเลือกที่จะใช้วิธี skyhook อย่างการสั่งให้เครื่องบินบินโฉบมาใกล้ๆตึก และตัวเขาก็จะอุ้มเหลาเพื่อให้เครื่องบินเกี่ยวและดึงขึ้นไป ก่อนจะนั่งเครื่องกลับกอตแทมแบบสบายๆ ซึ่งหลังจากที่หลายๆคนได้ชมฉากนี้แล้ว มันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Thunderball ปี 1965 ในยุคของชอนคอนเนอรี่อย่างแน่นอน เพราะในภาพยนตร์เรื่องนั้น จะถือว่าเป็นการนำเสนอวิธีการทำ skyhook ออกมาเป็นเรื่องแรกของโลก อย่างในฉากที่บอนด์จะต้องพาโดมิโนสาวสวยในภาคโหนเครื่องบินที่เข้ามารับเขาและเธอที่ติดอยู่บนเรือกลางทะเลขึ้นไป จนถือว่าเป็นฉากในตำนานที่หลายๆคนชื่นชอบ โนแลนจึงน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉากดังกล่าวไม่มากก็น้อยแน่นอน ความเหมือนของคิลและลูเซียส ฟ็อกซ์สำหรับเสน่ห์ของแบทแมนในทุกๆภาคของโนแลนมันก็คงจะหนีไม่พ้นการปรากฏตัวของลูเซียส ฟ็อกซ์ในฉบับของมอร์แกน ฟรีแมนที่จะถือว่ามาแน่นอนทุกภาค และจะคอยทำหน้าที่เป็นคนออกแบบอุปกรณ์ทุกอย่างให้กับบรูซเวนอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นชุด อาวุธ ยานพาหนะ ไปจนถึงของทุกๆอย่างที่บรูซเวนต้องการ โดยลูเซียส ฟ็อกซ์ก็มักจะปรากฏตัวออกมาสั้นบ้างยาวบ้างในแต่ละภาค พร้อมกับมีบทสนทนาที่สนุก น่ารัก จิกกัด และเต็มไปด้วยความตลกร้ายในทุกๆครั้งอยู่เสมอๆ ไปจนถึงในบางครั้ง เขาก็มักจะต้องทุ่มตัวเองเข้าไปช่วยภารกิจสำคัญของแบทแมนเพื่อทำให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายอีกด้วย มันจึงถือว่าไม่แปลกเลยที่ทางโนแลนอาจจะได้แรงบันดาลใจเรื่องราวเหล่านี้ มาจากตัวละครคิวในแฟรนไชส์ 007 อยู่บ้าง แม้ว่าเขาจะมีการอ้างอิงจากตัวละครอย่างลูเซียส ฟ็อกซ์มาจาก comic อยู่แล้วก็ตาม ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ฟ็อกซ์และคิวมีความคล้ายกัน ก็น่าจะเป็นการอ้างอิงตัวของคิวมาจากแฟรนไชส์ยุคเก่าๆของ 007 อย่างการที่คิวจะปรากฏตัวออกมาในฐานะของชายวัยกลางคน ไปจนถึงชรา แต่กลับมีความฉลาดและเทคนิคในการพูดที่ฉะฉานมากๆ จนสามารถขโมยซีนแบบเล็กๆ ในตอนที่เอาของมาให้กับบอนด์ได้อยู่ตลอด
Spelunking.
Yeah, cave diving.
Batmobile และ Aston Martin DB5 แม้ว่า Batmobile จะถือว่าเป็นของตายสำหรับภาพยนตร์แบทแมนไม่ว่าจะในฉบับไหนก็ตาม แต่ในตอนแรกนั้นทางคริสโตเฟอร์โนแลนก็ได้วางแผนที่จะไม่ใช้รถคันนี้ในภาพยนตร์ไตรภาคมาแล้ว เนื่องจากเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดูเพ้อฝันเกินไปในโลกของแบทแมนที่ดูสมจริงมากๆของเขา แต่เมื่อมีการปรึกษากับทางค่ายที่ต้องการจะทำยังไงก็ได้ให้ภาพยนตร์มีรถแบทโมบิลจริงๆแล้วนั้น โนแลนจึงลองที่จะเปลี่ยนใจดู และพยายามทำรถออกมาให้มีฟังก์ชันไม่ต่างจาก Aston Martin DB5 ซึ่งถือว่าเป็นรถในตำนานของแฟรนไชส์ 007 ที่เขาชื่นชอบทันที อย่างการที่คนสร้างรถอย่างคิวจะมักใส่อาวุธ หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะช่วยให้บอนด์ได้เปรียบศัตรูในตอนไล่ล่าอยู่เสมอ เช่นการติดตั้งปืนเอาไว้ ไปจนถึงฟังก์ชันการปล่อยกับดักหรือระเบิด ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับตัวลูเซียส ฟ็อกซ์ที่คอยทำอะไรแบบนี้ให้กับแบทแมนอยู่ตลอดเหมือนกัน เราจึงได้เห็นฉากของรถแบทโมบิลในฉบับไตรภาคของโนแลนมีฉากไล่ล่าแบบดุเดือดสมจริงปรากฏออกมาจริงๆ ไม่ต่างจาก 007 แต่ละภาค และมันก็ยังแสดงความสามารถของโนแลนในการทำทุกอย่างให้สมจริงได้ แม้ว่าจะเป็นโลกของแบทแมนก็ตาม
So what do you think?
Does it come in black?
การเชื่อใจผู้หญิง สำหรับแฟมฟาเทลที่มีความหมายว่าผู้หญิงร้าย ซึ่งมักจะหลอกล่อให้ผู้ชายติดกับ นี่ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะสามารถพบเห็นในแฟรนไชส์ของแบทแมนฉบับโนแลนได้แบบชัดเจน ผ่านการนำเสนอออกมาในตัวละครอย่างแคทวูแมนและทาเลียอัลกูใน The Dark Knight Rises เพราะทั้งสองก็ต่างเคยหลอกให้แบทแมนเชื่อใจมาโดยตลอด ก่อนจะหักหลัง จนเกือบทำให้แบทแมนต้องตายมาแล้ว แม้ว่าจะยังดีหน่อยที่ทางแคทวูแมนจะกลับมาช่วยตัวแบทแมนทีหลัง แต่ฝั่งของทาเลียเธอก็จะร้ายยาวไปจนจบเรื่องเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นอีกเสน่ห์ที่แฟรนไชส์ 007 มักจะมีอยู่เสมอเหมือนกัน กับการสร้างนางเอกจริงๆออกมาหนึ่งคน ส่วนอีกคนจะเป็นผู้หญิงที่เข้ามายั่วยวนให้บอนด์ตายใจ ก่อนจะหาทางหลอก ซึ่งตัวละครในประเภทนี้ก็จะมีเยอะมากๆ ตัวอย่างเช่นเวสเปอร์ลินจากคาสิโนรอยัลในยุคของแดเนียลเครกที่แม้ว่าจะตกหลุมรักบอนด์จริงๆ แต่ท้ายสุดแล้วเธอก็จะยังหลอกเขา และต้องตายไปพร้อมกับเรื่องราวอีกมากมายที่ยังไม่ได้สะสาง หรือจะเป็นมิแรนดาฟรอสจาก Die Another Day ปี 2002 ที่หลอกให้บอนด์ไปมีความสัมพันธ์ด้วย แต่ท้ายสุดแล้วก็จะกลายไปเป็นตัวร้ายเพื่อหักหลังบอนด์
He's not the child of Ra's al Ghul.
ฉากไล่ล่าระเบิดฐานกลางภูเขาหิมะ ใน Batman Begins หนึ่งในฉากใหญ่ของเรื่องที่จะมีความน่าตื่นตาตื่นใจ ก็จะหนีไม่พ้นการเลือกที่จะถล่มฐานของราสอัลกูซึ่งตั้งอยู่กลางภูเขาหิมะของบรูซเวนลงไป เพราะในเนื้อเรื่องส่วนนี้ นอกจากมันจะมีจังหวะลุ้นระทึกในฐานแล้ว มันก็จะยังมีจังหวะลุ้นระทึกของบรูซเวนที่ต้องช่วยเหลือราสอัลกูตัวจริง ซึ่งกำลังจะตกจากเขาให้ทันเวลาด้วย ก่อนที่ทั้งสองจะต้องเอาชีวิตรอดจากสภาพอากาศอันหนาวเหน็บให้ทัน โดยบรรยากาศสไตล์นี้มันก็ทำให้อดคิดถึงฉากการไล่ล่ากลางภูเขาหิมะของ On Her Majesty's Secret Service ปี 1969 ในยุค 007 ของจอร์จ เลเซนบี้ไปได้แบบไม่ยาก แถมยังชวนให้นึกถึงตอนที่บอนด์เดินทางไปช่วยเมเดลินสวอนที่ตั้งสำนักงานของตัวเองไว้กลางภูเขาหิมะในยุโรปจากสเปกเตอร์ได้อีกด้วย ซึ่งนอกจากจะเอาบรรยากาศแบบนี้มาใช้ในแบทแมนแล้ว ทางโนแลนก็จะยังต่อยอดเอามันไปใช้ในฉากความฝัน sequence ในท้ายจาก Inception ที่จะมีการไล่ล่าด้วยสกีหิมะและมีการระเบิดฐานลงไปเหมือนกันอีกต่างหาก การเดินทางออกนอกกอตแทม แม้ว่าแฟรนไชส์ของแบทแมนจะมีหลายภาคและหลายฉบับ แต่สำหรับ The Dark Knight Trilogy นี่ก็จะถือว่าเป็นไตรภาคที่แบทแมนได้ออกเดินทางไปนอกกอตแทมบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปฝึกวิชาที่ภูฐานใน Batman Begins การออกไปทำหน้าที่แบทแมนครั้งแรกในต่างประเทศที่ฮ่องกงยังภารกิจลักพาตัวเหลา หรือจะเป็น The Dark Knight Rises ที่ตัวบรูซเวนจะถูกพาไปขังในคุกที่ตะวันออกกลาง ซึ่งเรื่องราวการเดินทางไปในต่างประเทศ หรือดินแดนห่างไกลแบบนี้ แม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ของแฟรนไชส์แบทแมนแต่สำหรับ 007 แล้ว นี่จะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆ เพราะในแต่ละภาคตัว James Bond ทุกฉบับก็มักจะต้องเดินทางไปไกลๆรอบโลกในสถานที่แปลกๆอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นทวีปแอฟริกาใต้ เอเชีย หรือตะวันออกกลาง รวมไปถึงพื้นที่แปลกๆในยุโรปที่ห่างจากสหราชอาณาจักรไปไกลหลายเท่าตัว มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ทางโนแลนจะอยากให้แบทแมนของเขาได้เดินทางไปสำรวจโลกกว้างแบบที่ 007 มักจะทำอยู่ตลอด บทบาทในตอนที่สวมสูทและไม่สวมชุดแบทแมน หากสังเกตในภาพยนตร์แต่ละเรื่องของคริสโตเฟอร์โนแลนเราก็จะเห็นได้แบบไม่ยากว่าตัวเอกที่จะมีสถานะเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องก็มักจะสวมสูทแบบเนี้ยบและดูดีอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นคอปจาก Inception หรือตัวเอกใน Tenet โดยนอกจากมันจะมาจากไอเดียของโนแลนเองที่เป็นคนชอบสวมสูทเข้ามาทำงานในกองถ่าย ซึ่งมันจะถือว่าเป็นธรรมเนียมการให้เกียรติทีมงานเหมือนกับในยุคอดีตแล้ว เขาก็จะยังถือว่าได้รับอิทธิพลมาจากชุดหลักของ 007 ทุกคนที่มักจะสวมสูทเนียบๆให้เข้ารูปและดูดีมากที่สุดจากการทำภารกิจใหญ่หลายๆครั้งใน The Dark Knight Trilogy Bruce Wayne จึงพลอยได้รับอิทธิพลนี้ตามไปด้วย ในการสวมสูททำอย่างอื่นบ้าง นอกจากฉากที่ต้องออกไปทำงานหรือไปจีบสาวๆ เนื่องจาก Bruce Wayne ของคริสเตนเบลจะมีฉากแอคชั่นให้ทำอยู่ตลอด เช่นใน The Dark Knight ที่เขาต้องสวมสูทไปสู้กับลูกสมุนของโจ๊กเกอร์ซึ่งบุกเข้ามาในเพนท์เฮาส์หรือจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือคนที่กำลังจะถูกเล่นงาน ผ่านการยอมขับรถของตัวเองไปชนกับรถของคนร้าย ส่วนใน The Dark Knight Rises ก็จะมีฉากที่บรูซเวนสวมสูทแต่ใส่หน้ากากเข้าไปหาจิมกอร์ดอนในโรงพยาบาล ซึ่งฉากแอคชั่นในตอนสวมสูทของบรูซเวนแบบนี้ ก็จะหาได้ยากจากแบทแมนฉบับเก่าๆหรือยุคหลังๆอย่างแน่นอน โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวขององค์ประกอบที่ The Dark Knight Trilogy ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก James Bond ที่ถือว่ามีทั้งเสน่ห์และไอเดียในแบบที่น่าหลงใหล แถมยังเชื่อมโยงหากันได้อย่างลงตัว และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีรายละเอียดส่วนไหน ที่เพื่อนๆคิดว่า Dark Knight Trilogy ได้แรงบันดาลใจมาจาก James Bond นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ